เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ
และเป็นกลิ่นที่ผมไม่เคยเห็น
สามนางเอกใหม่ของพระเอกจอมเกรียน บอย ปกรณ์ในแคมเปญล่าสุด เคลียร์ซากุระเฟรช เรื่องหอมๆของผมหลังจากเคลียร์เปิดรับสมัครและค้นหาสาวผมสวยหอมไร้รังแค
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
โดยคัดเลือกจากด้านหลังเพื่อมาเป็นนางเอกหนังสั้น สาม เรื่อง สามสไตล์ โดยได้ผู้ชนะคือไนท์ทิติภา มินนี่ปุญญาภา และแบมบี้สิรินโสพิษ ซึ่งคาแรคเตอร์ความสามารถและผมหอมสวยตรงใจผู้กำกับที่สุดค่ะ งานนี้นะคะ นอกจากจะเผยโฉมหน้าสามนางเอกที่มาประกบคู่หนุ่มบอยแล้ว สามสาวยังมีเคล็ดลับผมสวยหอมและไร้รังแคมาบอกต่อ แถมหนุ่มบอยพระเอกหนึ่งเดียวยังร่วมการันตีด้วยว่า สาวๆที่มีผมสวยและผมหอม เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่พิชิตใจหนุ่มๆได้อีกด้วยละค่ะ
ผมเนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของเรียกว่าบุคลิกภาพที่ดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนที่มีเส้นผมที่ดูสวย มีสุขภาพผมที่ดีไร้รังแครวมทั้งมีกลิ่นหอมด้วยเนี่ยก็เป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองทำให้แบบดูน่าค้นหาดูแบบอยากจะเข้าไปพูดคุยทักทาย ถ้าเกิดแบบบางคนหน้าสวยแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบไม่มีการดูแลเส้นผมแบบเออเข้าไปใกล้ๆเนอะเออดูแบบหยิกแบบฟูอะไรเงี้ยก็แบบมันก็เป็นอะไรที่ลดทอนเสน่ห์ของผู้หญิงลงไปได้นะฮะก็ยังไงก็ถ้าผมสวยก็มีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนครับผม
ติดตามเรื่องราวของหนังสั้นเรื่องหอมๆของผม ทั้ง สาม เรื่องของสาวผมหอมได้แล้ว ทาง YouTube Clear Connection ค่ะ